รายการนี้เป็นรายการอร่อยคอนเฟิร์ม สามารถรับชมได้ทุกวัย บริษัทเฟสมีเดียจำกัด โดยชิมไปบ่นไป ภูมิใจเสนอ อร่อยคอนเฟิร์ม ช่วงอร่อยดังร้านเด็ด
สวัสดีครับ วันนี้นะฮะเรามาพบกันนะฮะกับในช่วงชิมอาหารนะครับ วันนี้เนี่ยผมมาอยู่ในสถานที่ที่บรรยากาศดีๆนะฮะร้านอาหารดีๆ แบบนี้นะครับร้านอาหารเฮือนเฮาครับนะครับร้านอาหารเฮือนเฮาเนี่ยนะฮะขึ้นชื่อมากเลยนะเคยออกรายการโทรทัศน์เนี่ยหลายรายการเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมท่านใดเนี่ยนะฮะที่เคยได้ยินชื่อเนี่ยอยากจะรู้ว่าที่นี่เป็นยังไงเนี่ยนะฮะเราต้องสอบถามกับเจ้าของร้านเลยนะฮะแหมเป็นหนุ่มเลยนะฮะหนุ่มคนนี้นะครับ สวัสดีครับครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ชื่อชัยพัฒน์ครับ
คุณชัยพัฒน์นะฮะอืมนะคุณชัยพัฒน์เอ่อตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่ครับ
ครับผม สามสิบห้าครับ
สามสิบห้านะโอ้ยังถือว่าหนุ่มอยู่นะครับอืมยังหนุ่มอยู่หน้าตาก็ยังดูเด็กนะฮะ
ครับ ขอบคุณครับ <laughs> ครับผม
อ่าร้านเฮือนเฮาเนี่ยตั้งมานานแล้วยัง
ดั้งเดิมตั้งมานานแล้วครับตั้งแต่ถ้าเอาตั้งแต่แรกเลยประมาณสิบห้าปีครับ
สิบห้าปี
แล้วก็มาปรับปรุงบ้านที่บ้านทำเป็นร้านปัจจุบันก็ประมาณห้าถึงหกปีอะครับ
อ๋อก็คือทำที่บ้านเองแต่ก่อนอยู่ไหนเอ่ยแถวไหน
ครับ ทำที่บ้านเองครับ อยู่หลังการบินไทยครับสำสำนักงานใหญ่อะครับ
อ๋อหลังการบินไทยตรง
ตรงวิภาวดีอะครับ
โอเค ครับใช่อ่าโอเคนะครับแล้วทำมาสิบห้าปี
ครับ ครับผม
นะสูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรจากที่ไหนฮะได้คือแบบได้สูตรมาจากไหน
คุณ เป็นสูตรที่บ้านตอนแรกเลยทำกินกันเองครับคุณแม่คุณแม่ทำอาหารอร่อยครับ
ทำกินกันเอง คุณแม่นี่ได้สูตรมาจากไหนครับ
ทำกันเองเลยครับไม่มีดั้งเดิมจะก็ไม่มีมาจากไหนอะครับ
อ๋อคือคุณแม่เป็นคนเหนือ
คือทำ ใช่ครับ
คุณแม่เป็นคนจังหวัดอะไรครับ
อยู่เชียงใหม่ครับ
อยู่เชียงใหม่นะโอ้แหมผมเองก็ไปเชียงใหม่หลายครั้งเหมือนกันนะฮะ
ครับผม ครับ ครับผม
ก็มีโอกาสได้กินอาหารเหนือนะแต่ส่วนใหญ่จะกินประเภทข้าวซอยนะฮะแล้วก็น้ำพริกหนุ่มนะฮะกับแคบหมูนะฮะไร้มันนะส่วนใหญ่นี่เป็นอาหารเมนหลักที่ผมไปนั่งกินนะครับเอางี้ดีกว่าวันนี้เนี่ยมีอะไรที่จะให้ผมทานบ้างครับไอ้ชุดที่วางหน้าผมคืออะไรบ้าง
ครับ อันนี้เรียกว่าชุดน้ำพริกเหนือครับ
ประกอบด้วยอะไรบ้างครับอันนี้
น้ำพริกหนุ่มแคบหมูครับอ่าน้ำพริกก็ต้องมีน้ำพริกครับน้ำพริกอ่องครับผม
อืม น้ำพริกหนุ่มแคบหมูนะ
ครับอันนี้น้ำพริกอ่องครับ
อืมนะครับ
อ่าส่วนด้านนี้
อันนี้ทำเองไหมฮะ
ทำเองทั้งหมดเลยครับ
ทำยังไงไอ้น้ำพริกหนุ่มเนี่ย
ทั้ง อ่าไม่ยากครับจริงๆถ้าทำถ้าทำจำนวนไม่มากนี่ไม่ยากเลย
อืม
พริกหนุ่มก็เหมือนพริกหยวกสีเขียวๆอะครับ
อืมแล้วก็มา
อ่าเอาไปปิ้งไฟกับหัวหอมกับกระเทียมแล้วก็เอาเปลือกมันออกแล้วก็เอามาโขลกแค่นั้นครับถ้าอยากให้เผ็ดหน่อยก็ใส่พริกขี้หนูสวนใส่เข้าไป
หรอ อืม อืม
ครับผม
นะฮะ
แล้วก็ปรุงรสตามชอบแค่นั้นครับต้องกินสดๆจะอร่อยครับ
อืมอืมอืมแม่แต่ครับหมูนี่ก็อร่อยนะแม่
ครับแค่
บรรยากาศที่นี่เย็นสบายเหมือนนั่งอยู่แถวภาคเหนือ
ครับ
นะอืม
ก็จะมีดนตรีเพราะๆของบรรเลงของทางเหนือฟังด้วยนะครับ
อืม
ครับ
บอกมาก็มีคนกินเยอะเหมือนกันนะ
ครับผม
แล้วร้านนี้อยู่ตรงไหนฮะเดี๋ยวช่วยอธิบายให้ท่านผู้ชมเข้าใจอย่างง่ายๆหน่อยฮะ
ถ้าเกิดวิ่งเส้นเกษตรนวมินทร์นะครับ
อืม
อ่าตรงนี้จะมีตมห้าสิบเก้าครับซอยประเสริฐมนูกิจซอยเก้าครับ หรือว่าถ้ามาจากทางลาดปลาเค้าก็ซอยลาดปลาเค้ายี่สิบแปดครับเป็นซอยเดียวกันร้านจะอยู่ประมาณเข้าซอยมาประมาณห้าสิบเมตรครับ
อืม อืม อืม
ร้านอยู่กลางซอยมีร้านเดียวครับผม
อืม
ครับ
นะฮะร้านเฮิร์นเฮา
ร้านเงินเฮาครับป้ายใหญ่ๆ
เฮิร์นเฮาแปลว่า
บ้านเราครับ
บ้านของเรานะฮะ
บ้านของเราครับเพราะว่าเอาที่บ้านเราทำเป็นร้านเองครับเป็นบ้านของเราเองครับ
อืมนะฮะ แล้วคุณแม่เป็นคนเชียงใหม่แล้ว มาอยู่กรุงเทพนานเนี่ย
นานแล้วครับมาก็มีบ้านที่เชียงใหม่ก็มีที่นี่ก็มีครับแล้วก็มาอยู่
อ๋อก็ตอนนี้ก็ยังไปไปมาๆอยู่
ตอนนี้ส่วนมากจะอยู่ที่นี่มากกว่าครับ
อืมจะอยู่ที่นี่นะอืมแหมอร่อยจังเลยนะฮะ
ครับผมครับ
ชอบกินมาก พวกน้ำพริกหนุ่มอ่ะ
ครับ
แล้วนี่อะไรครับพี่
อันนี้ขนมจีนน้ำเงี้ยวครับ
ขนมจีนน้ำเงี้ยว
ครับพวกนี้พริกแกงพวกนี้ทำเองหมดนะครับ
แล้วมันประกอบด้วยอะไรบ้างอันนี้เลือดหมู
อันนี้เป็นเลือดหมูครับ เป็นเลือดหมูอย่างดีต้มสุกมีกระดูกหมูอ่อนครับ
อืม อืม
มีหมูสับครับมีมะเขือเทศแล้วก็อ่าน้ำเงี้ยวเนี่ยจะมีอีกอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนขนมจีนคือคือใส่ถั่วเน่าถั่วเน่าเป็นแผ่นนะครับแห้งๆนะครับเอาไปปิ้งไฟแล้วก็เอามาโขลกใส่น้ำเงี้ยวครับจะมีรสจะมีกลิ่นนิด
นี่นะ ผมเคยไปแข่งเกมที่ญี่ปุ่นนะฮะเขาก็เอาถั่วเน่าให้ผมกินอย่างเดียวเลยสดๆเลย
ๆถั่วเน่าสดเหรอครับ
ไม่ฮะก็คือถั่วเน่าเนี่ยนะฮะก็กินเลย
เป็นแผ่นเลยเหรอครับ ครับ
ไอ้ถั่วมันเน่าๆเหนียวๆวะเอ๊ะไม่ใช่อะไรกันปะ
อ่าไม่ใช่ครับ
อ้าวคนละอันเหรออ้าวเวรกรรมแล้วนะฮะหน้าแตกแหกกันไปฮะหมอกิจ
<laughs> ครับครับ อันนี้เขาเป็นแผ่นแห้งๆครับ เหมือนเต้าเจี้ยวนี่แหละครับแล้วเอาไปตากแดดให้ให้มันแห้งอะครับ
อืม อืม อืมโอเคนะฮะอืม
เข้มข้นดีไหมครับ
เข้มข้นครับ ราคาเป็นไงบ้าง
ชุดนี้ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบห้าครับ
อืม
อันนี้สามสิบห้าบาทเองครับ
สามสิบห้าบาท
ครับผม
โอ้ถูกจังเลย
ราคาทานได้ทุกคนครับ
แต่ที่เด็ดกว่านั้นท่านผู้ชม น้ำครับ ตอนแรก ถ้าคิดเนี่ยคิดว่าเป็นว่านหางจระเข้นะจริงๆใช่ไหม
ใช่ไหมครับไม่ใช่ครับอันนี้คือเป็นน้ำสูตรของเฮือนเฮาเลยนะครับเป็นน้ำวุ้นใบเตยครับ
อืม อืม
น้ำวุ้นใบเตยซึ่งคุณแม่ทำเองเลยครับ
คือ คือ
ทำเอง
ผมก็ไม่เคยกินที่ไหนเหมือนกันนะฮะ
ครับ
แบบนี้นะฮะอันนี้คือเป็นใบเตย
ใบเตยครับ
เป็นวุ้นนะฮะ
ใบเตยสดๆนี่แหละครับแล้วก็เอามาต้มใส่วุ้นครับ
หรออู้อร่อยจังเลยอ่ะอืม
ชื่นใจดีไหมครับ
เด็ดจริงๆฮะเอ่อถ้าท่านผู้ชมมาเนี่ยบาง มันอาจจะมีคนที่อยากกินนะฮะอยากมาสัมผัสบรรยากาศแล้วก็คุณภาพระดับห้าดาวแบบนี้
ครับ ครับ ครับ
นะครับแต่เขามาไม่ถูกเนี่ยจะต้องติดต่อเบอร์อะไรฮะ
เชิญเลยครับ อ่าเบอร์ที่ร้านนะครับศูนย์สองครับเก้าสี่ศูนย์
อืม อืม
สี่ศูนย์เจ็ดเก้าครับ แล้วก็เบอร์มือถือผมได้เลยนะครับศูนย์แปดหกครับ
อืม ศูนย์แปดหก
ศูนย์ศูนย์แปดครับ
ศูนย์ศูนย์แปด
หนึ่งห้าหนึ่งแปดครับ
หนึ่งห้าหนึ่งแปดอันนี้มีบริการส่งนอกสถานที่ไหม
ครับ ถ้าในละแวกใกล้ๆได้ครับไม่อ่าครับผม
ถ้าในละแวกใกล้ๆได้ นะฮะแถวลาดพร้าวอะไรก็อาจจะโอเค
ได้ครับพอได้ครับ
อืมโอเคนะฮะ
ครับผม
ก็ลาดพร้าวเกษตรอะไรเงี้ยนะอยู่ลาดปลาเค้าก็ส่งให้ได้นะครับอืมแม่
ครับได้ครับ ได้ครับ แล้วเราก็รับจัดงานอ่า
นอกสถานที่
ทั้งในและนอกด้วยครับจัดบุฟเฟ่ต์ขันโตกครับ
อืม
ปกติส่วนใหญ่เขาก็อาจจะบุฟเฟ่ขันโตกแบบนี้ครับ
อืมอืม
ไปจัดเลี้ยงพระหนึ่งชุดก็ต่อหนึ่งรูป
อืมอืมอืม อืม
งานบุญงานบ้านใหม่งานเล็กงานใหญ่เราไปหมดครับ
คือ รับจัดนอกสถานที่งานแต่งก็จัด
รับจัด จัดทุกงานครับ
แล้วถ้าให้แต่งแบบเป็นเหนือเลยเนี่ยได้ไหม
ได้ครับ
จัดบรรยากาศเป็นเหนือเลย
ได้ครับ
แล้วมีอุปกรณ์พร้อม
มีพร้อมครับมีขันโตกมีทุกอย่างพร้อมครับ
โอ้โหยากด้วยดีจังเลยอ่ะนะฮะเพราะงั้นเนี่ยบอกท่าน
ด้านหลังก็จะมีซุ้มนั่งเป็นซุ้มขันโตกนั่งอยู่
อืมก็เหมือนเหมือนทางเชียงใหม่แท้ๆนะเจ้านะฮะอืม
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะผมพูดได้คำเดียวนะฮะสุมาเตเจ้า นะฮะ
<laughs> แปลว่าอะไรครับ
ก็เหมือนกับอะไรอะอะไรอะไรอะไรสักอย่างหนึ่งอะฮะ
<laughs>
นะฮะเหมือนกับเหมือนกับ
ขอโทษนะครับ
ขอโทษหรืออะไรสักอย่างฮะอืมประมาณนั้นน่ะเผอิญตอนนั้นเผอิญจะไป
ครับ
เผอิญไปดูฮวงจุ้ยให้กับอ่าเจ้าของโชว์รูมรถที่เชียงใหม่นะฮะที่เป็นโชว์รูมโตโยต้า นะฮะทีนี้ปรากฏว่าเขาก็จะไปดูบ้านก็เซลล์ก็เซลล์ขายบ้านเนี่ยเขาก็อ๋อสุมาเตเจ้าอ่ะ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแหมก็เลยนะก็สาวเชียงใหม่ก็
<laughs> ที่จำได้จำจากเซลล์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คือก็คือจำจากเซลล์นั่นแหละครับนะฮะเออนะฮะก็
<laughs>
วันนี้ได้รับประทานฮะนะฮะมีโอกาสได้มาที่ร้านนี้เนี่ยท่านผู้ชมครับเย็นสบายจริงๆนะครับ โหยิ่งถ้ามาในช่วงค่ำๆเนี่ยรวมถึงถ้าหน้าหนาวเนี่ยโหแบบ มันจะเป็นอะไรที่บรรยากาศเย็นมากแล้ว
บรรยากาศดีครับครับ
ทุกอย่างที่ประดับประดานี่คือเชียงใหม่แท้ๆนะฮะเหนือแท้ๆเลยเนี่ยเท่าที่ดู
ใช่ครับผมเอามาจากบ้านหมดเลยครับ เหนือแท้ๆเลยครับ
ซุ้มเสริมเรือนมงเรือนไม้อะไรนะโหดีมากๆครับบรรยากาศดีคุณภาพดีราคาถูกด้วยนะครับแบบนี้หาไม่ได้แล้วครับแต่หาได้ที่เดียวคือเฮือนเฮาแห่งนี้นี่เองนะครับเอาละเมื่ออร่อยแบบนี้ครับขอมอบใบประกาศนียบัตรอร่อยคอนเฟิร์มนะครับให้กับคุณพี่เลยนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าเมื่อท่านเห็นนะฮะใบประกาศนียบัตรใบนี้นะครับนี่นะฮะอร่อยคอนเฟิร์ม
ขอบคุณครับ
by ชิมไปบ่นไปนั่นหมายถึงว่าผมหมอกฤษได้มาชิมด้วยตัวเองแล้วนะครับพร้อมกับการันตีคุณภาพผมสรรหาให้ท่านผู้ชมพร้อมเลยว่าร้านไหนอร่อยพาท่านผู้ชมไปกินอย่างแน่นอนรวมถึงร้านนี้ขอการันตีด้วยใบประกาศนียบัตรใบนี้เลยนะครับรับประกันความอร่อยคอนเฟิร์มครับ